วันที่ 26 มีนาคม 2568 กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง นำโดยพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง นำกำลังตำรวจกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ ได้นำกำลังเข้าตรวจค้นจับกุมบุคคลตามเป้าหมาย ที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตโรงพยาบาลทหารผ่านศึก 17 จุดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ลพบุรี ปราจีนบุรี และชลบุรีค่ะโดยมีหมายจับผู้ร่วมอยู่ในขบวนการนี้ทั้งหมด 8 หมายจับ ซึ่งหนึ่งในเป้าหมายสำคัญคือ ที่พักของพันเอกหญิงกัญญารัตน์หรือจิ้งหรีด ข้าราชการบำนาญในย่านเกียรติกาย โดยมีส่วนเกี่ยวข้องในขบวนการทุจริตดังกล่าว ทำหน้าที่จัดหาเครือข่ายบุคคลจากจังหวัดลพบุรี เข้ามารับยาจากโรงพยาบาลทหารผ่านศึก และนำยาทั้งหมดที่ได้ให้กับแม่ทีมเครือข่าย เพื่อแลกกับค่าจ้าง10%ของค่ายา โดยแม่ทีมเครือข่ายจะได้ค่าจ้างรายหัวอีกรายละ 1,500 บาทค่ะ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งเป้าหมายที่สำคัญ คือที่พักของแพทย์หญิงบาลินดา ผู้ชำนาญการโรงพยาบาลทหารผ่านศึก ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ย่านลาดพร้าว 71 โดยตัวแพทย์หญิงบาลินดา ถือเป็นอีกหนึ่งผู้ต้องหาคนสำคัญของขบวนการ เนื่องจากเป็นคนทำหน้าที่สั่งจ่ายยา ด้วยการวินิจฉัยโรคให้เกินจากโรคที่เป็นอยู่จริง กับผู้ที่อ้างว่าเป็นผู้ป่วยที่เข้ามารับยาในขบวนการนี้ค่ะทั้งนี้จากการตรวจสอบเส้นทางการเงินของพันเอกหญิงกัญญารัตน์ช่วงระยะเวลาตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2568 มีเงินถูกโอนเข้าบัญชีรวมกว่า 40 ล้านบาท ขณะที่ความเสียหายจากการทุจริตดังกล่าวนี้ มีการประเมินความเสียหายไว้อยู่ที่ประมาณ 80 ล้านบาท อย่างไรก็ตามค่ะ จากปฏิบัติการดังกล่าว เบื้องต้นขณะนี้เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวพันเอกหญิงกัญญารัตน์และแพทย์หญิงบรินดา สองผู้ต้องหาคนสำคัญของขบวนการนี้ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN